เอาล่ะหนูอยากให้ทุกคนทำโดนัท ได้สิจ้าหลานรัก ต้องเริ่มจากบีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท แล้วโดนัทจะออกมานุ่มฟูและก็อร่อยมากๆ แบบนี้แหละ ไม่ต้องรีบร้อน คุณย่าส่วนหนูจะทำโดนัทสีรุ้งด้วยแป้งหลายสี หนูคิดว่าหนูน้อยต้องถูกใจแน่ๆเลย บีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท และจากนั้นก็ปิดฝา และก็รอให้มันสุกเท่านั้น ปิดฝาเลย แล้วก็รอ ติง ไปเอาแป้งสีดำของเรามา ขอบคุณนะ เก่งมาก และจากนั้นก็อย่ารบกวนได้แล้ว ฉันคิดว่าโดนัทที่สวยที่สุดก็คือโดนัทสีดำ ไม่เชื่อหรอ เดี๋ยวทุกคนจะต้องตะลึง โอ้ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ได้เวลาใช้ที่เผา โอ้พระเจ้า โอ้ย คุณย่าโอเคไหมคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แค่เวนสเดย์กำลังทำโดนัท เวนสเดย์จะทำให้ย่ากลัวนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เอาล่ะ ได้เวลาย่างมัชเมลโล่ให้เป็นสีทองกรอบน่ากิน สมบูรณ์แบบ ทีนี้ เอามัชเมลโล่มาตกแต่งโดนัทให้เหมือนใยแมงมุม และจากนั้นก็เพิ่มแมงมุมเข้าไปด้วย ทำให้อารมณ์ดีขึ้น งั้นก็ติง แกชอบโดนัทแบบนี้ใช่ไหม ส่วนฉันชอบสุดๆเลย เร็วเข้าตีมือหน่อย เอาละส่วนย่าจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งที่โดนัท มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น โอ้สวยงามจังเลย และจากนั้นก็ตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ ทั้งสวยงามและมีประโยชน์ คุณย่าเจ๋งไปเลยค่ะ ขอบใจจ้ะที่รัก เอาล่ะ หนูก็มีไอเดียสนุกๆเหมือนกัน ทีนี้ก็ได้เวลา โอ้ย โรยด้วย sprinkle มันออกมาได้สวยเลยตอนนี้ ไม่เลว ทุกอย่างพร้อมแล้วกินให้อร่อยนะหนูน้อย ว้าวน่ารักจังเลยอะ หนูอยากลองโดนัทแสนอร่อยของทุกคน งั้นเป็นจานนี้ก่อน อร่อยมากเลยหนูชอบ ส่วนโดนัทจานนี้สดใสจัง ยำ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  อร่อยมากเหมือนกันเจ๋งอะโอ้โห จานนี้ไม่ธรรมดาเลย เวนส์เดย์ค่ะอัจฉริยะจริงๆมันดูเหมือนแมงมุมนะ ตลกจังเลย แล้วรสชาติล่ะ วิเศษไปเลย เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว ยากจังเพราะงั้นทุกคนชนะค่ะ โอ้เจ๋งไปเลยเราเก่งมากจ้า โอ้เย่ และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำพาสต้าใส่กุ้ง แน่นอนจะหลานรัก เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ฉันรู้สูตรหนึ่งที่ทำให้ทุกคนคลั่งไคล้ได้แน่ๆ ติ๊ง ไปเอาส่วนผสมทั้งหมดมาจากกล่องสีดำที่ฉันบอกว่าห้ามเปิด ใช่แล้ว ถึงเวลาทำอาหารชิ้นเอก ไม่ต้องถามนะ ว่าฉันใช้วัตถุดิบอะไรทำเส้น มันคือความลับที่น่ากลัวที่เธอไม่ควรรู้ แต่ก็นะฉันจะบอกอย่างหนึ่ง ว่าฉันใส่อะไร นั่นก็คือน้ำบลูเบอร์รี่ และต่อไป ใส่วุ้นเส้น คนให้เข้ากัน และจากนั้นก็ตักเส้นออกมาได้ ตกแต่งด้วยปลาหมึกยักษ์ ขอบคุณนะติงเกือบลืมไปเลย และนี่คือซอสของเรา ทุกอย่างพร้อมแล้ว น่าขนลุก ใช่แล้วน่ากลัวจังเลย เอาล่ะส่วนฉันจะทำพาสต้าด้วยตัวเอง ด้วยการใช้แป้งสาลี โอ้ ฮะจิว นี่อีนิด ขอโทษค่ะ เอาล่ะได้เวลาใส่ไข่ ลงไปที่แป้งเลย ทีนี้ก็นวดให้เข้ากัน โอ้ ออกมาเป็นแป้งที่ก้อนใหญ่จังเลย สุดยอด เจ๋งจังเลย ทีนี้ก็แบ่งออกเป็นหลายๆส่วน และผสมสีโปรดของฉัน สวยมาก ทีนี้ก็รีดให้แบน และจากนั้นก็หั่นเป็นเส้นอย่างระมัดระวัง โอ้ ฉันชอบทำอาหารมากๆเลยล่ะ มันสนุกจังนะ เอาเส้นไปต้มในน้ำ และก็รอให้น้ำเดือด โอ้ เก่งมากจ้า อ๋อแล้วของย่าล่ะ โอ้โอ้ แว่นตาย่าขึ้นฟ้ามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วมันอยู่ที่ไหนนะ อ๋อเจอแล้วที่คีบ ต้องเอาเส้นออกมาก่อนมันจะติดหม้อ เยี่ยมมากจ้ามองเห็นแล้ว เกือบลืมไปเลยว่าต้องใส่ซอสมะเขือเทศ คุณย่า เส้นของหนูก็เสร็จแล้วเหมือนกัน เอาใส่ชามแล้วก็ตกแต่งด้วย โอ้ สวยมากๆอีนิด กินให้อร่อยจ้า โอ้เย่ทุกคนทำเก่งมาก โอ้ จานนี้น่ากลัวจังเลยอะ มันดูเหมือนน้ำมูกมากกว่า ไม่ หนูไม่เอา ไม่อยากลองเลย หนูอยากกินบะหมี่อร่อยๆดีกว่า อ้าม อร่อยจัง ทีนี้ก็มาลองเส้นอันนี้ อะไรกันเนี่ย สดใสจังเลย และกลิ่นก็หอมมาก เจ๋งอะ หยุดกินไม่ได้เลยอีนิดเธอสุดยอดมาก หนูให้เธอชนะ ฉันเหรอ เย้ ฉันตั้งใจมากเลยนะ กินให้อร่อย และครั้งนี้ หนูอยากให้ทุกคนทำเครื่องดื่มอร่อยๆให้หนูค่ะ แน่นอนไม่มีปัญหา เอาละ ฉันมีอมยิ้มหลากสีสำหรับงานนี้ มันทำให้เครื่องดื่มที่เจ๋งและก็สวยมากๆ เอาล่ะ ทีนี้ได้เวลาละลายลูกอมด้วยไดร์เป่าผม โอ๊ย มันแรงเกินไปแล้วไม่ใช่ทางนี้ ให้ตายเถอะ ผมฉัน เฮ้ย เมื่อกี้มันแรงมาก ช่างเถอะ ละลายลูกอม และจากนั้น ก็เทใส่แม่พิมพ์ได้ เทลงไปทุกสีเลย แบบนี้แหละ สีเขียว สีเหลือง สีม่วง และสีส้ม และจากนั้นก็ได้เวลาแช่แข็งโดยสเปรย์อันนี้ พร้อมแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ออกมาเป็นแก้วที่สดใสแล้วก็กินได้ด้วย และต่อไปก็ได้เวลาเทสไปรท์โอ้ ดูเจ๋งจัง เหลือแค่ต้องบีบวิปครีม และทุกอย่างก็พร้อมแล้ว โอ้ คุณย่า ย่าเป็นอะไรไปอะเกิดอะไรขึ้น ยัดขึ้นช่ายไม่ลงนะสิ แต่ว่าย่าทำได้แล้ว ทีนี้ก็เปิดเครื่องได้ปั่นให้เข้ากัน ย่าอยากทำให้หลานชอบด้วยน้ำสมูทตี้จากผักและกับผลไม้ มันอร่อยและก็มีประโยชน์ เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า โอ้ยคุณย่าแน่ใจจริงๆเหรอกลิ่นมันแย่มากเลยนะ ใช่แล้วเห็นด้วย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดโปรด ก่อนอื่นก็ตกแต่งแก้วด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ จากนั้นก็เทน้ำอัดลมเมาน์เทนดิว และต่อไป ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาขอบใจนะติง เจ๋งดีจ้ะน่ากลัวจะตาย กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกแก้วดูเจ๋งมากเลย หนูอยากลองจากแก้วนี้ก่อนมันน่ารักมาก อร่อย และแก้วก็กินได้ด้วย โอ้ยโอ้ยเปรี้ยวจังเลยอะต้องกินอะไรหวานๆด่วน โอ้ยผักเหรอ อย่าแหยงหนูจะอ้วก โอ้ย เขายังชั่วหน่อย ทั้งหวานและก็อร่อย เยลลี่ลูกตา สุดยอดหนูชอบ ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ในที่สุด ให้ตายเถอะย่าตั้งใจมาก เพื่อนๆดูนี่สิว่าหมากฝรั่งเยอะแยะแค่ไหน เวนดี้เธอโชคไม่ดีเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเธอได้เริ่มก่อน ก็ได้ไม่เศร้าก็ได้ อย่างน้อยก็มีเรื่องดี แต่ว่าจะออกมาได้ยังไงอะมันออกมาไม่ได้ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ นิ้วฉันติดอยู่ในรู ช่วยฉันด้วยทำยังไงดี ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เป็นไง อีกนิดเดียว ไม่ได้ผลนะ นิ้วฉันยังติดอยู่ งั้นเราต้องใช้มาตรการที่รุนแรง โอ้ไม่นะ มันได้ผลจริงๆเหรอ คิดว่าอย่างไงล่ะ เอาไปสิ กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะนิ้วฉันติดอีกแล้ว เอาไหมแซมรู้ไหมแค่ล้อเล่นนะฮะ มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆเลย อยากลองทุกสีเลยล่ะ รสชาติไม่เหมือนกันแต่อร่อยมากๆลูกโป่งก็เจ๋งด้วย เฮ้ยหวังว่านิ้วจะไม่ติดอีกนะเอาล่ะได้เวลาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว อย่าใช้เลื่อยดีกว่านะเอามาให้ฉันมันอันตรายนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันมีเหรียญจะเอาหมากฝรั่งออกมาได้นะ ฉันมีกระเป๋าตังค์ติดตัวเสมอแหละ มาดูกัน หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็หมุน หมากฝรั่งออกมาแล้ว อยู่นี่เองหมากฝรั่งสีเขียวที่ฉันอยากลองมาก อร่อยจัง ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย งั้นไปกันต่อ อะไรอะมีแค่เหรียญเดียวเองเหรอ ให้ตายทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ้ฉันมีไอเดีย หมากฝรั่งก็เหมือนดินน้ำมัน ทำไมไม่มาลองปั้นเป็นเหรียญกันล่ะ เอาล่ะมาลองยัดเข้าไปกัน แบบนี้ ไม่มีอะไรออกมาเลย ต้องหมุนแรงกว่านี้ ให้ตาย เราต้องใช้มาตรการฉุกเฉิน ใช้เลื่อยไม่ได้งั้นเราจะใช้ค้อน ใช่แล้วได้ผล หมากฝรั่งอร่อยจังเลย ลูกโป่งก็สดใสมาก แน่นอนว่าเสียงดีแต่ว่ายังป่าเถื่อนอยู่ดีแหละ พวกเธอไม่มีกระปุกออมสินกันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ย ใจเย็นๆ มันทำมาจากยางทำไมต้องทุบล่ะ แค่เอาจุกด้านล่างออกก็พอแล้ว นี่ไงเหรียญของเธอ อ๋อจริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นจริงๆอะขอบใจนะที่ช่วย ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้มากเท่าที่ต้องการ และฉันอยากกินเยอะๆ เริ่มจากสีแดงแล้วก็สีเหลือง อร่อยมากเลย ไปกันต่อ โอ้โห พวกเธอดูนี่สิ มีหมากฝรั่งเยอะแค่ไหน ฉันมีเงินเยอะพอที่จะเอามันออกมาได้หมดได้ ตอนนี้ฉันสามารถเล่นกับมันได้ด้วยล่ะ และแน่นอนฉันจะเคี้ยวให้หมด และเป่าลูกโป่งลูกยักษ์ มันกำลังจะมาแล้วคอยดู โอ้ ฉันว่าอย่าดีกว่า มันใหญ่เกินไปแล้ว ให้ตาย ครั้งนี้ฉันได้ขนมเล็กนิดเดียว แค่เมนทอสขนาดธรรมดา พวกเธอดูนี่สิว่าฉันได้ใหญ่แค่ไหน มันเจ๋งไปเลย ใหญ่งั้นเหรอ เมื่อเทียบกับเมนทอสของฉัน ของพวกเธอก็แค่จิ๊บจิ๊บล่ะ ฮะ สาวๆหุบปากหน่อย ความอิจฉาเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนแรก ไม่ใช่แค่เมนทอสห่อเล็กนะ แต่ข้างในมีขนมแค่ชิ้นเดียวเองอะ แต่อย่างน้อยก็ได้กิน โอ้ยเย็นจังเลยอะ มีน้ำแข็งเกาะที่จมูกฉันด้วย ตลกจัง เอ้ย เธอทำคนอื่นลำบากนะ ไม่ยุติธรรมเลย โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เวนดี้เป็นอะไร เปิดไม่ได้อะ อ๋อ ได้แล้วในที่สุด และขนมอยู่ไหน อ๋อ ฉันมีขนมชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่มาก กัดคำเดียวไม่หมดแน่นอน อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ อะไรกันเนี่ย มันคือรสมิ้นท์ ฉันรู้สึกหนาวเหมือนอยู่เมืองหิมะ ต้องรีบระบายลมหายใจออกมา โอ้ ชิ้นสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกของฉันก็พร้อมแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนจังเลย อะไรกันเนี่ย ฉันจะล้ม ไม่นะเค้กฉัน อ๋อ ดูเหมือนมีคนไม่พอใจเมนทอสของฉันแล้ว แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แซมตานายแล้ว เยี่ยมมากในที่สุด แต่กล่องของฉันใหญ่มากจนแทบยกไม่ขึ้นนะ แต่ฉันทำได้ นี่ไง ขนมก้อนใหญ่ของฉัน ได้เวลาจัดการมันแล้ว แน่นอนว่าทั้งหมด อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว มันดีมากๆ แต่ว่าฉันรู้สึกหนาว แต่ไม่เป็นไร ฉันทนได้ โอ้ยหนาว อะไรกันเนี่ยสาวๆเรามีฤดูหนาวท่ามกลางฤดูร้อนมาเล่นหิมะกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย รับนะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ เอานี่ไปเลยรับไป ความแค้นของฉัน พอแล้วนะพอ แต่ว่าต้องยอมรับมันสนุกมากเลย แน่นอนขอบคุณฉันไง ว้าวฉันไม่เคยเห็นแฟนต้าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเล็กมากๆส่วนฉันได้ขนาดกลางที่ไร้ที่ติ ไม่จริงหรอกตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือขวดใหญ่ๆของฉันดูสิ โอ้ยเจ็บนะ ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้ดื่มก่อน มาลองกัน โอ้นี่มันไม่ใช่แฟนต้ามันคือเจลลี่ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมอร่อยมากๆด้วย ยำยำยำ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันนะ ผึ้งที่น่ากลัวตัวนี้ก็ชอบด้วย ออกไปนะจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันขโมยแฟนต้าของฉันเอาคืนมานะพอได้แล้วนะเดี๋ยวนายทำให้มันกดมันจะไปเรียกเพื่อนๆมานะแล้วก็มาขโมยขวดของฉันไปด้วย ให้ฉันกินน้ำส้มซ่าอย่างมีความสุขเถอะนะ วิเศษไปเลย ทุกคนลองหมดแล้วเหลือแค่ฉันต้องจัดการด่วน ว้าวดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนนะ รสชาติก็วิเศษไปเลย มันหนืดมากด้วย ยำยำยำ โอ้โห ดูนี่สิดูเหมือนใยแมงมุมเลย เจ๋ง เหมือนมากๆทีนี้ก็ได้เวลาของหน้ากากสไปเดอร์แมน ถึงเวลากอบกู้เมืองของเรา ดูสิทุกคนว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถไต่เพดานแบบนี้ได้ด้วย เจ๋งอะ โอ้ ฉันไม่ควรเอามือออกจากเพดานเลย อร่อยจัง อ๋อ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย สิ่งเดียวช่วยเธอได้คือขนมของฉันไม่ได้หกหมดนะ ใช่แล้วตลกจังเลยสไปเดอร์แมน แต่ว่าในขณะที่เธอกองอยู่กับพื้นฉันจะกินขนมแสนอร่อยให้หมด